เจริญธรรมสำนึกดีครับผู้ชมทุกท่านทุกคนนะครับผมสหายเตอร์เอ็กเซนไฟไหม้นะครับ เรื่อง <coughs> ล่อซื้อโดยมิชอบ ตัวอย่างเช่น จากข่าวเรื่อง ใช้ให้ทำกระทง และล่อซื้อน้ำส้มนั้น ในส่วนของผู้รับจ้าง พ่อค้าและแม่ค้า ไม่มีความผิด ไปดู คำพิพากษาศาลฎีกาย่อสั้นเลขที่ สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดทับสองห้าสี่เก้า การที่ผู้เสียหาย ใช้ให้ อ สั่งให้จำเลย ซื้อแผ่นซีดีละเมิดลิขสิทธิ์ของกลาง จากตลาดนัดให้ เพื่อที่จะได้หลักฐาน ในการกระทำความผิด โดยไม่ปรากฏว่าจำเลยมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดลิขสิทธิ์ ของผู้อื่น เพื่อการค้า ด้วยความสมัครใจ ของตนเองมาก่อน และพร้อม ที่จะ <coughs> จัดหาแผ่นซีดี ละเมิดลิขสิทธิ์ดังกล่าวทันที การที่ผู้เสียหายดำเนินการ แสวงหา พยานหลักฐานด้วยตนเองแล้วแจ้งความร้องทุกข์ เพื่อนำเจ้าพนักงานตำรวจ จับกุมจำเลย จึงเป็นกรณีที่ ผู้เสียหายได้จูงใจ หรือล่อ ให้จำเลยกระทำผิด ไม่ถือว่าเป็นผู้เสียหายตามกฎหมาย คำพิพากษาศาลฎีกาย่อสั้นเลขที่ สี่สามศูนย์หนึ่ง ทับสองห้าสี่สาม การที่บริษัท ไมโครซอฟท์ จ้างนักสืบเอกชน ไปล่อซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยทำทีไปติดต่อซื้อคอมพิวเตอร์จากจำเลย โดยมีข้อตกลงว่า จำเลยต้องแถมโปรแกรม คอมพิวเตอร์ แก่สายลับด้วย หลังจากจำเลยประกอบคอมพิวเตอร์เสร็จ แล้วมีการทำซ้ำโปรแกรมคอมพิวเตอร์ของผู้เสียหาย ลงในฮาร์ดดิสก์ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ <coughs> และส่งมอบ ให้แก่สายลับ ศาลเห็นว่าการกระทำของจำเลยเกิดขึ้น เนื่องจากการล่อซื้อของสายลับ มิใช่กระทำขึ้น โดย ผู้กระทำ มีเจตนา กระทำผิดอยู่แล้ว ก่อนการล่อซื้อ เท่ากับโจทก์ เป็นผู้ก่อให้ผู้อื่น กระทำความผิด โจทก์ย่อมไม่อยู่ในฐานะเป็นผู้เสียหาย โดยนิตินัย จึงไม่มีอำนาจฟ้องคดี นะครับ เอ่อ คนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วล่อซื้อโดยมิชอบ ต่างๆเหล่านี้ มันก็มีเท่านี้นะครับจึงมาบอกให้รู้ โดยทั่วกันเจริญธรรมสำนึกดีครับ